วันนี้เดินไปเปิดตู้เย็นเจอเห็ดเข็มทองแล้วก็พริกหยวกค่ะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรดีก็เลยได้เป็นเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะนำเห็ดเข็มทองมาตัดขาออก พริกหยวกที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป็นท่อนค่ะ เมื่อหั่นพริกหยวกเสร็จแล้ว เราจะนำไส้และเมล็ดพริกหยวกออกค่ะ ยัดไส้พริกหยวกด้วยเห็ดเข็มทอง ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนการทำซอสราดค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้ค่ะ พริกแดง พริกเขียว กระเทียม ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลค่ะ ซอสมะเขือเทศ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน ต่อไปเป็นขั้นตอนการนำมาย่างบนกระทะค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการย่างค่ะ ย่างแบบนี้ไปจนสุกนะคะ พลิกกลับด้านเพื่อให้สุกทั่วถึงกันค่ะ ส่วนผสมของซอสที่นำมาราดสามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้นะคะ ใครจะใส่รสดีหรือว่าซอสหอยนางรมเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบ